ตึงๆทั้งนั้นเลยอะกล้ามทองทั้งนั้นเลยอะ มากับใครมากับใครไม่รู้กลับกับผมเปล่า แบบมาหนึ่งอยากกลับสองอะครับกลับสี่ก็ได้นะ ทั้งห้องเลย ตีน่าจะไม่ครบขาดผมอยู่เปล่า รอดูกันดีกว่าครับว่าเขาจะทำอะไรกันเขาน่าจะหาสาวๆเข้าตีกันนะครับ เชดมีคนเน็กอ๋อเขาน่าจะหาแคลนอยู่นะ สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาเข้าโซนกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแบบแต่งตัวกล้ามทองครับเพราะคน ขอเข้ามานะครับ คลิปล่าสุดเขาคอมเมนต์ว่าขอ กล้ามทองตึงๆหน่อยพี่ผมก็เลยแบบแต่งตัวผู้หญิงมาบ้างนะครับแต่งตัวผู้ชายไปเยอะละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างครับนี่ผมเห็นเป้าหมายแล้วนะครับผู้บ่าวกล้ามทองสองคนเนี่ยครับมาดูกันครับว่าเขาจะ อาการเป็นยังไงพอมีผู้หญิงมายืนข้างหน้านะครับนี่ถ่ายแดงโชว์ไปทีนึงแบบเอ็กสาวอะไรเงี้ยผมเอ็กบ้างมา เฮ้อีกคนนั่งจิบชาชิวๆเลยครับ เขาก็ยังเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมกดอีกสักท่าแล้วกัน ยังเฉยๆนะครับเดี๋ยวขอลองอีกท่าแล้วกัน เริ่มแล้วเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับ หรือเขาอาจจะกลัวน้องที่มากับเราก็ได้นะครับเลยไม่กล้าเตาะอะไรเงี้ย เจดเจดว่าเขาว่าเยสเยสเอาเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับไม่ใช่ละโอ้โหดู อะไรครับเนี่ย คนนี้แบบเกรี้ยวกราดมากนะครับน่ากลัวมากเลยคนเนี้ย <laughs> บอกให้ผมโชว์มากนะครับโอ้โหไม่มีให้โชว์ดิทำไงดีอะกดอีโมจิหัวร้อนใส่หน่อยแล้วกันครับ โอ้โหแต่ละคำ คลิปผมจะติดเหลืองวะเนี่ย ผมลองปักธงใส่นะครับลองดูว่าเขาจะแบบยังไงต่อ เอาหันหลังแล้วครับเขาหันหลังให้ผมแล้วอะ ไปไหนกลับมานี่ก่อนเอากดขำกดขำมานี่ก่อนไปไหนล่ะเฮ้ยเพื่อนเขาก็กดขำเขาบอกใจเย็น หลวงพี่มาบอกว่าใจเย็นๆนะครับ ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรเลยนะครับเดี๋ยว เราย้ายห้องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันห้องหน้าเลยนะครับ โอ้เข้ามาห้องนี้ก็มีคนแอคแล้วอะ เชดโอ้โหต่อยผมก็เด้นเลยอะเราก็เล่นไปเรื่อยเล่นกับเขาไปเรื่อยเราอะเขาไม่สนใจเราเลยอะ อ้าวเขาออกไปซะละ โอ้โหมาให้ความหวังแล้วก็จากไป ไม่สาวหัวจิ้งจอก แต่งตัวตึงมากนะครับเมื่อกี้อะ แบบตึงจัดเลยอะ งั้นเรามา X ใส่ผู้สาวคนนี้กันดีกว่านะครับลองดูว่าเขาจะยังไงพอผม X ใส่ก็จะเป็นท่าทางยังไงอะไรอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่นะครับผิดท่าเอาใหม่ เขากดทอแล้วอะแล้วผมกดสกาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดท่าเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปักธงแบบห้องนี้คนเยอะไงเผื่อแบบ มีคนมารุมอะไรแบบนี้ครับ มารอดูกันนะครับว่าจะมีคนรุมผมหรือเปล่าหรือว่าไม่มีเลย เขาบอกเอาอีกนะครับได้เอาอีกก็กดอีกนะครับเขาขอมาเราก็จัดไป อีกคนก็บอกเอาอีกเอาอีกได้ นะครับถ้าเอาอีกผมก็เปิดอันตีเลยดีกว่า คนเริ่มมาแล้วนะครับคนเริ่มมาแบบมามองละมามุงละไทยมุงแล้วตอนนี้ เสื้อตัวนี้สวยมากเลยนะครับเป็นเสื้อของนักแข่งเนี่ยแบบ คนใส่เยอะมากอะผมลงแรงนะแบบสวยจัดอะตัวนี้ผมก็ชอบนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนชอบเสื้อตัวนี้เดี๋ยวผมใส่เสื้อตัวนี้มาปักธงในโซนบ้างนะครับใครอยากให้ผมใส่เสื้อตัวนี้ใน โซนแบบปักธงอะไรเงี้ยก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าแบบมีคนคอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวผมจะมาใส่แล้วก็เอาไปปักธงในโซนให้นะครับ โอ้โหยังจะมีคนได้ เขาอาจจะพิมพ์ว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนี่ครับแบบเขาอาจจะไม่ได้ด่าก็ได้แบบคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเงี้ยเป็นคำย่อ นี่มีคนให้หัวใจเราด้วย อีกแล้วนะครับไอ้นี่อีกแล้วตั้งแต่นี้เข้ามาคือผมทำคลิปยากมากนะครับคือแบบ โอ้โหตั้งกวนกันเยอะมากโอ้โหดูดิดูดิดูเขาดิทุกคนดูเขาดิดูเขาดิ งั้นเราก็เปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับมีอันนี้เข้ามาผมไม่ค่อยชอบด้วยโอ้โหดูยังด่าไม่หยุด งั้นเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับเจอกันห้องหน้าครับ มาในตัวละครผู้ชายกันบ้างนะครับห้องนี้ ตัวผู้หญิง2ห้องละเดี๋ยวเราลองตัวละครผู้ชายกันบ้าง แบบมาเตาะสาวอะไรเงี้ยเพื่อแบบมีสาวติด โอ้โหห้องนี้ผู้สาวเยอะแยะเลยนะครับแบบ ตึงๆทั้งนั้นเลยอะกล้ามทองทั้งนั้นเลยอะ มากับใครมากับใครไม่รู้กลับกับผมเปล่า แบบมาหนึ่งอยากกลับสองอะครับกลับสี่ก็ได้นะ ทั้งห้องเลย นี่น่าจะไม่ครบขาดผมอยู่เปล่า รอดูกันดีกว่าครับว่าเขาจะทำอะไรกันเขาน่าจะหาสาวๆเขาตีกันนะครับ ชีสมีคนเน็กอ๋อเขาน่าจะหาเคลนอยู่นะครับเรากดบ้างดีกว่านะครับผมอยากกดบ้าง ติดต่อใครได้บ้าง ถ้าติดต่อใครไม่ได้ก็ติดต่อผมก็ได้นะครับเคลนผมก็ว่างครับรับตลอดครับ ยิ่งผู้สาวนี่ไม่ต้องเทสนะครับเข้าแบบ ผมรับเข้าเองเลยอะไม่ต้องเทสนะครับแล้วผู้สาวสนใจก็ติดต่อได้นะครับ โอ้เขาชวนกันออกไปคุยกันแล้วว่า โอ้โหไม่นะ ท้อ ไม่ งั้นเราต้องรีบแอคแล้วครับเราต้องรีบแอคให้ไวที่สุด ไม่ทันนะครับเขาออกกันไปหมดแล้วโอ้โห แอคกับคนที่เหลือก็ได้นะครับมา เปิดอันตีกันดีกว่าครับมา ลุยเลยนะครับ ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับเราย้ายห้องกันดีกว่าครับ เจอกันห้องหน้าครับ มาแล้วครับมาห้องนี้กันนะครับคนนี้แบบเขามาเตาะแฟนผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะไป กวนๆเขาหน่อยก็แล้วกันครับ โหกดอีโมจิก็หายไว้อีกทำอะไรได้บ้างเนี่ยโหข้างหลังมาเป็นคู่นะครับเรามากวนคู่นี้ดีกว่าลองมุดแฟนเขากันนะครับว่าแบบเขาจะเป็นยังไงนะ ลองมุดแฟนเขาดีกว่า มุดไม่ได้เดี๋ยวไม่เอาไม่ เขาตีเรียกแฟนเขาแล้วอ่ะแฟนเขายังตีอยู่เลยอ๋อหยุดแล้วหยุดแล้ว เจเต้นใส่เต้นใส่มุดอีกมุดอีกมุดอีก ปล่อยเขาไปดีกว่านะครับเราจะไม่กวนเขาละเพราะเขาแบบดักกันมากเดี๋ยวผมจะโดนด่าครับไม่ใช่อะไรหรอก นี่เรามากับ ผู้ชายคนเดิมดีกว่าอ๋อดอกไม้อีก กดผิดนะครับไปกดแผนที่เฉย ผมจะพิมพ์บอกเขานะครับว่าแฟนผมอะไรเงี้ย เขาบอกว่ายังไม่ได้พูดอะไรนะครับโอ้โหส่งหัวใจไม่พักเอ้ยไม่ใช่ส่งดอกไม้ไม่พักร้องไม่ได้พูดอะไร งั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผมเพิ่งทำใหม่ ใครมีอะไรที่อยากให้ผมทำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ